สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่าน ตอนสวยมื้อนี้น้องผางก็จะเฮ็ดอันชิ้นจุ่มหรือว่าหมูกระทะกินกับน้องคำนาง น้องคำนางก็ซอยซอยเนื้ออยู่ น้องผางก็จะเป็นผู้ล้างผักกับจะล้างหม้อเตรียมไว้ เดี๋ยวน้องผางจะตั้งกล้องไว้แล้วน้องผางจะไปล้างผัก นี่ตัก อากาศมันนี่ก็ลมลมหนาวแห้งๆมาเนี่ยเมื่อวานนี้บ่ค่อยลมเนาะนาง แต่วันนี้ลมแห้งๆน้องซันว่ากะหากะอาบน้ำแล้วน้องผางอาบน้ำให้ มีไม่ถูกวะนะมีตะเกียบปะ คู่เดียวปะน่ะ
มันที่ไหนมันไม่
อยู่ห้านเขาก็ขายบ่ละซื้อเอา
คนเป่าของพี่ก็เป่า
แถวเป่าเนาะ
เป่าบวกนี่
น้องผางก็หาก็มาแต่สวนกับน้องคำนางกับไอ้มาดพากันไปเอามากัน ถั่วแห่หนึ่งทางหลังก็จะเป็นน้องคำนาง ซอยหมู
มันเป็นกระดาษเนาะ
จักแลดาดมันดาดเฮาเฮาต้องซื้อถ่านอยู่ไสแล้วนาง
ยังเฮือนไอ้ คืออันนั้นก็คือ
อืมไอ้น้อยเราไปซื้อเนาะ
ดาดไปซิ
มันหอมเนาะ ดาด เดี๋ยวให้น้อยเราไปซื้อ
ที่นี่ก็เฮ็ดสองส่วนได้ดาดกับซอยบาง จุ่ม
บาง
บางเพราะว่ามันมันต้นเทียม
บาง แต่ว่าอยากอยากเมื่อวานนี่น้องผางว่าสิซื้อชิ้นที่เพิ่นนั่นซอยเฮ็ดแล้วแต่ว่ามันบ่มี น้องผางก็เลยบ่ซื้อ ก็เลยซื้อเอาอันแบบเขาเจ้าขายเป็นโลเลย แต่เป็นถาดที่เขาเจ้าซอยแบบมาเฮ็ดจุ่มนะ ถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่ามันเบิดว่าซั่นบ่มีว่าซั่น ก็เลยซื้อเอาเป็นโลแทน ซื้อเอาเป็นโลเมื่อวานนี้ซื้อ สองโลปลายแหละ น้องผางซื้อเมื่อวานนี้ก็สองแสน สองแสนก็ประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อยบาท ประมาณบ่ฮอดสี่ร้อยดอกประมาณสามร้อยกว่าบาทนี่แหละ บ่ฮอดสี่ร้อย ประมาณสามร้อยแปดสิบหรือว่าเก้าสิบบาท น้องผางก็ซื้อผักขมเนี่ยเมื่อวานผักขมสองมัด น้องผางก็สิล้างปนกันเลย บ่แยกแล้วล้างปนกันเลย เฮ็ดกันกันเลย ว่าสิซื้อหลายอย่างอยู่แต่เมื่อวานนี้แม่เราวินก็เลยพากันโอนให้แม่ก็เลย บ่ได้ซื้ออิหยังหลายอย่างนะเมื่อวาน พาสิกลับค่ำใดก็ย้านลูกยากเมื่อวาน ไปตลาดเมื่อวานนี้ ถ่านเขาขายเป๋าเท่าไหร่ก็น้องนะ ปีกายนี่เอ้ยมากับผัวเอ้ยเด่นเอ้ยซื้อนะเป๋าสิบเก้าพันนี่นะ
เงินสหาย
ฮะ
หาสามสิบเลย
เป๋าใหญ่ได้นางเลย
อืม
เอ้ยซื้อนะปีกายนี่นะ ถ่านก็มันบ่บ่ได้แตกปานใดนะ พอดีดัง แต่ปีนี้มันแพงอยู่
มีเธอด้วยลงไปซื้อ เป็นแฟนก็ได้
ประมาณสามสิบสี่สิบก็บ่แพงปานใด คิดจะอยู่ไทยยังแพงเลย อยู่ไทยนี่นะยังแพง
ถ้ามันยังซื้อฝุ่นเลย
น้องผางก็ซื้อผักบุ้งมาอยู่สองสามมัดสามมัดสิบพันกับประมาณหมื่นกีบ น้องผางซื้อมา สามมัดมีแต่มัดใหญ่เลย อันนี้น้องผางแบ่งเห็ดกับข้าวให้น้องซันวาในแล้วเนี่ยนะ สามมัด มีแต่มัดใหญ่ๆหมื่นกีบถ้าคิดเป็นเงินถ้าว่าเป็นเอิ้นเป็นเงินลาวอยู่บ้านน้องผางก็ประมาณสิบพันนะหมื่นกีบ เพิ่นขายนะขายถึกเด้ ผักบุ้งก็งามงามผักบุ้ง ฮักวันนี้น้องพางก็สิลงไปเสียบบุอยู่ตารางโอ้โหมันสิฟื้นบ่ปกติมันก็ฟื้นเด้มันมีฮักนะ เดี๋ยวสิเอาลงไปเสียบอยู่ตารางปลูกไว้ บางทีมันป่งบางทีได้กิน ผักบุ้งนี่เฮ็ดเบิดเลยบ่นางผักนี่พอบ่นางผักนี่หลายคนบ่ หึ เนาะ ผักบุ้งนี้เอาไว้เฮ็ดกับข้าวอีกเอาไว้ผัดอีก เอาไว้ผัดให้ไอ้มัดไอ้มัดเรามากิน ส่วนที่เหลือนี่น้องกับพางก็จะเอาไว้เก็บเฮ็ดกับข้าวให้ลูก เพราะว่าผักที่ปลูกอยู่ตารางแล้วก็ขมแล้วมันมันจะแก่เบิดแล้ว กกมันก็จะแข็งอะนะ น้องผางตุนข้าวให้ลูกมันก็เลยนานเปื่อยก็เลยต้องเอามันอ่อนๆ เพื่อมันสิเปื่อย มันแข็งอะไรแล้วมันมันบ่แซ่บผัก แล้วมันแก่แล้วมันออกดอกแล้วนะแต่อันนี้มันยังบ่ได้ออกดอกน้องผางก็เลยเก็บไปให้น้องซันว่า เดี๋ยวเอามานี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยสิปาดก่อนมันค่อยสุกไว้ ถอกน้ำใส่ซ้ำพักให้ได้ สิล่างใส่ อันนี้ก็จะเป็นใส่กรอกแล้วบ่ฮอนดอกน้องผางก็จะปาดให้มันเปื่อยให้มันสุกไว้ น้องผางซื้ออยู่ประมาณสองโลเมื่อวานสองถุงถุงหนึ่งสามสิบห้าพันสองถุงก็พอดีเจ็ดสิบพัน กับประมาณเจ็ดหมื่นกีบ เดี๋ยวน้องผางก็จะปาดเพื่อให้มันสุกไว้ แต่เห็ดกินเบิดสองโลเลยเพราะว่าหลายคนเห็ดเบิดเลย อันนางอันนี้ยางมันบ่ละอันนี้เลยยังบ่แม่นเด้อเนาะ
ล้างน้ำมัน
ล้างจากสองสามน้ำก็ได้ ล้างกับน้ำดำมันบ่มีแล้วก็พอ เมื่อวานเนี่ยว่าอยากซื้อกุ้งกุ้งแพงแพงนาง กุ้งนะ
หลาย
โลนึงเกือบสองแสนพุ่นนะโลนึงนะ กุ้งกุ้งมันก็กุ้งแบบมันเป็นกุ้งบ่ได้สดปานใดนะเพราะว่า ถ้ากุ้งสดก็สิซื้ออยู่ดอกเมื่อวานนี้แต่ว่ากุ้งมันบ่ค่อยสดปานใดโลนึงแสนปลายแสนเท่าไหร่วะเพราะว่า แสนแปดบ่หรือแสนเก้าเลยเกือบสองแสนน้องผางก็เลยบ่ซื้อเพราะว่าสิ้นหมูก็บ่แพงแบบนั้นก็เลย
แพงเนาะ
อย่าแล้วบ่ซื้อ
ปลาหมึกบ่แพงนะคะปลาหมึก
ปลาหมึกแล้วบ่แพงแต่ว่ามันมันมันบ่มี มันบ่มีตัวน้อยนะมันมีแต่ตัวแบบมัน มันบ่แม่นหนวดมันนะนาง
อืม
มันเป็นแบบก้อนอีหยังบุ ก็เลยบ่ซื้อแบบว่ามันแบบแมงวันตอมหลายแล้วก็เลยแบบ ก็อย่าแหละบ่ซื้อ ที่แรกว่าย่างเขาไปซื้อเบิ่งกุ้งนั่นแหละแต่ว่า มันแพงโพดกับกุ้งแบบมันมันบ่ค่อยสดแล้วมันอยากเน่าแล้วนะน้องผางก็เลยบ่ซื้อเมื่อวาน แบบตลาดเมื่อวานนี้ไปฮอดกับสองสองโมงแล้วเนาะวานนี้เนาะสองโมงปลายสามโมงแล้ว เมื่อคืนอยู่ตลาดอยู่ไทย แบบของอยู่ลาวเพิ่นกะบางอันเพิ่นก็เอามาแต่ไทยเนาะแบบว่ามันอยากเน่าน้องผางก็เลยบ่บ่ได้ซื้อ
เอามาไก่
แม่นได้ได้แต่ไส้กรอกกับ
เอามาไก่มันก็จะเน่า
เห็ดเข็มเมื่อวานแล้วก็เส้นเส้นร่อนวุ้นเส้นแล้วก็เนื้อหมูไปซื้อผักซื้อหมากไม้ขนมอิหยังก็หลายอย่างอยู่เมื่อวานซื้อให้จักหน่อยเพิ่นแบบนี้แซ่บกว่าละนางไปไส้กรอกนี่อันอยู่บ้านเราเพิ่นเพิ่นบ่ได้ซื้อมาขายนางแบบนี้เนาะมันแพงเนาะเพิ่นซื้อมาเพิ่นก็บ่ได้กำไรเนาะนั่งเร็วไป
นั่งนั่งนั่ง
เดี๋ยวล้างหม้อนี่นู่นนะเดี๋ยวล้างหม้อแล้วไปต้มน้ำซุปต้มน้ำซุปไว้ก่อนนี่รสดีข้างนอกมันเปื่อยมันแซ่บอ่ะมันไม่ได้ถึงไปแล้วไม่ทำงานเลย
เอาสองสาวเฮ็ดหยังกิน
เห็ดจุ่มกับเห็ดดาดว่าซั่นว่าเห็ดอะจุ่มกับเห็ดดาดแต่เดี๋ยวให้พ่อเราไปถามท่านว่าซั่นปีกายนี่เขาซื้อถ่านเป่าสิบเก้าพันในปีกายนี่แต่เมื่อปีนี้ยังประมาณเป่าลงเช้าปลายพันนะ
อืม สองไอ้น้องเป็นแม่ครัว
ใส่กรอกอันนี้แพงเด้เมื่อวานเราซื้อ
อือเท่าไหร่
สามสิบปลายเกือบสี่สิบคนนะเมื่อวาน
สามสิบปลายบ่
สามสิบห้าอะไรเพิ่นจึงบ่ซื้อบ่ได้ซื้อมาเฮ็ดขายอยู่บ้านเฮาเพราะว่าเพิ่นซื้อมากับคำเฮ็ดไว้กับคนบ่ซื้อนะมันก็บ่ได้กินกับไรนะมันแซ่บแต่แบบสินะ
อืม อื ม อืมพอเราไปทำทานอยู่เนาะครับ
ปีกายนี่เฮาซื้อเป๋าหนึงเป๋าใหญ่เจ้าค่ะ
น้อง น้องคำนางกับแต่งแต่งผักเนาะ
แม่น
ล้างหม้อ
กับซอยเนื้อ
เอากินดาดครับฮ้อนๆจิ้มจุ่มก็ได้เนาะ
กินดาบสิ จุ่มเอา
อ่ะ
ผู้เฒ่าใจฮ้อนก็คิดจุ่ม อยากกินข้าวเมื่อวานนี้ว่าสิซื้อกุ้งว่าสิซื้อกุ้งแต่ว่ากุ้งมันแพงเนาะ
นั่นเนาะ มันมันหมดอืม
ปีกายนี้ไอ้ซื้อปีที่ไอ้มา ปีที่ไอ้มาดมาไอ้มาซื้อให้น้องพางสองโลนะพอโลนึงเนาะแสนแสนสามสิบแปดพัน
แสนสามบ่ แสนสาม อืม
แต่ปีนี้แสนแปดสิบเก้าสิบพุ่นนะจนแพงก็เนื้อหมูนะ
อืม
น้องเห็นกุ้งมันบ่ค่อยสดน้องก็เลยบ่ซื้อนะว่านี่ว่าสิซื้อแหละ
โอ้มัน กุ้งมันบ่ค่อยสดมันบ่เป็นตาซื้อหรอกครับไก่
เพอเพิ่น บางอันเพิ่นก็เอามาแต่ไทยเนาะ
อืมย่าน เพิ่นแช่ฟอร์มาลินครับพี่น้องมัน
คือคืออีแม่
มันบ่เป็นกินกินแล้วเจ็บท้อง
คืออีแม่กินปลาหมึกอะไรอีแม่ถอกท้องเลยเจ็บท้อง
อืม
เขาก็กินเนื้อกินอย่างเสียกินผักกินอย่าง ไป
ผัดดอกไม้ผัดวะอืม
เอาไว้ผัดให้ไอ้เพราะว่าเห็ดอันนี้มันกระลายแล้วนะ
แม่นดอกไม้ผัด
กลับเอาไว้เห็ดกับข้าวให้ลูก
อ่ะ
ไปเสียบผักให้เลยล่ะ
เสียบถาได้เลย
รสดีอยู่นะฮะนะ ฝากไปไปแล้ว
กุก
ฝากไปแล้ว
กุกคำนางกับกุกคำผางนะครับ เฮ็ดให้เอื้อยน้องพ่อแม่สู่กินเอื้อยอ้ายน้อง กับความสุขเล็กๆของครอบครัวไทยลาวเรา
ปักเสียบมันอยู่นั่นทางเขาห้องมือเลยล่ะ ปักเสียบนะ น้องเสียบของลูกกับเข่าปะ ได้จังนาทีแล้วน้องสาย
น้องพางก็เตรียมเครื่องปรุงนะครับพี่น้อง นี่เป็นจิ้มจุ่มเนาะเมนมันสิ้นดาดเนาะ
เช็ดด่านแล้วมันบ่มีถ่านอยู่บ้านนะ
มีทานเลยเปลี่ยนแผน
ก็ต้อง ต้องอัน เฮ็ดจุ่มอย่างเดียวเพราะว่าอยู่บ้านน้องผางอันเพิ่นบ่ได้เฮ็ดถ่านขายแล้วซั่น
อ่ะ เพิ่นเฮ็ดแตะฟืนเนาะ
หม้อดาดเตาอิหยังมีครบแต่ว่ามันบ่มีถ่าน
บ่มีทาน ก็บ่เป็นหยังเอาจั่งซี้ล่ะง่ายดี
มันก็เลย มีหม้อสุกี้ก็เลยเฮ็ดให้หม้อสุกี้เอา
นี่ครับ
ที่แรกวางแผนว่าสิเฮ็ดอันดาด
ถ้ามันก็คักแล้วล่ะ
อืม แล้วก็มีหมูแต่ชิ้นหมูเราบ่ได้เฮ็ดกินเบิดเพราะว่า บ้านมันไกลตลาดนะต้องเฮ็ดกินเทื่อละหน่อยไหม ต้องได้เห็น แบบว่า
เน้นผัก
เน้นผักคือแบบว่าหมูก็คืออยากเอาไปเฮ็ดเมนูอื่นอีกนะต้อง
อืมแม่นไหมครับ
ซื้อมาเนี่ยเราก็ต้องประหยัดกินนะเพราะว่ามันไกลตลาดอีกอย่างก็คือหาเงินยาก
แม่นแม่น
หมูก็แพงไปตลาดกันยาก ก็เลยเอาแค่นี้
อืม
สิ่งอันที่เหลือก็เฮาก็
ทำไมกินทำไม
เอาไปให้กินแนวใหม่เพราะถ้าสิกินบัดเดียวนี่ก็ได้อยู่แต่ว่าเฮาต้องประหยัด
อืม กินกับข้าวก็ได้เนาะ
แม่น
เล็กน้อยเขาบ่นั่นดอก
แม่นแต่อันนี้ก็หลายอยู่แล้วอันลูกชิ้นฮอทดอกนะก็คือบุฟเฟ่ต์ผัก
แบ่งคนละเล็กละน้อย ให้กินกับข้าวแล้วพี่น้องเขาก็กิน
แม่น
ตามที่เขามีแหล้ว
แม่น
มันเขาสิออกไปซื้อก็
มีส่ำใดก็กินส่ำนั้น
ค่าน้ำมันรถเท่าไหร่แล้ว มันหาซื้อยากมันบ่ได้
น้ำมันหล่นก็ลิตรหนึ่งห้าสหกแล้ว
มันมัน
ลิตรหนึ่งก็ได้หน่อยเดียวหนึ่งเด้ ต้องเติมเต็มถังกลับไปกลับมา
อันนั้นมัน แต่กับสี่สิบกิโลก็บ่ไหวครับพี่น้องมัน
แม่น
ค่าครองชีพมันสูง
กำลังฟดแล้ว
เริ่มปวดเนาะ
กำลังฟด
กินกับข้าวก็ได้ดอกมันบ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะ
แม่น
มันอยู่บ้านเฮากินน้องพางกินผู้เดียวครับพี่น้อง
อยู่บ้านน้องน้องผางกินกับอาสองคน
แม่นครับบ่เป็นหยังพี่น้องกินกับข้าวเรา
ก็คือแบบ ถามว่าเฮาซื้อมาหลายบ่ก็ซื้อมาหลายแต่ว่าเฮาต้องยอมกินก็คือแบบประหยัดกินหั้นนะ
ใช่ไหม
ถ้าเฮาเฮ็ดกินคาบนี้เบิดคาบอื่นเด้บัดนี้จังซี้นะ
เสื้อเราบ่ได้ออกไปเด้พี่น้อง
แม่นคือจงไว้เฮ็ดกับข้าวให้ลูกแหน่
อิหยังหลายๆอย่างผมก็งดเด้พี่น้องเพื่อเพื่อเพื่อประหยัดได้แหละ
แม่น
ประหยัดเราค่าเดินทางเข้ามามันก็อู้เบิดหลายเด้พี่น้อง
เบิดหลาย ต้องไปเฮ็ดประกันอีก เสียค่าด่านน้องผางเสียเด้น้องผางบ่ได้ความมันซื่อๆเด้อันบางคนพี่น้อง
แล้ว
เอฟ ซี ยังบ่ฮู้เนาะน้องความน้องผางความมากก็เสียสองร้อยเด้ความด่านนะ
แม่นค่าค่าธรรมเนียม
แม่นค่าธรรมเนียมอิหยังค่าจ้ำบัตรอิหยังหั้นน่ะเนาะ
ค่า ค่าค่าธรรมเนียมอะไร
แล้วก็
ค่าน้ำมันรถเนี่ย
ค่าน้ำมันรถแล้วก็ค่า
ไปกลับก็สิสองพันนี่นะน้ำมันรถ
เฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้เฮ็ดอันเมื่อนั้นเราเฮ็ดอิหยังบ่ที่อ้ายเอาไปเฮ็ดนั่นนะอยู่ด่านนั่นนะเฮ็ดอ้ายเฮ็ดหยังวะ
เด้อ
ที่อ้ายมาเอาเงินนำน้องอะนะอ้ายเฮ็ดอิหยังเฮ็ด
เสียภาษีหยังหลายๆอย่างล่ะ
แม่นแม่นมันต้องได้เสียเงินใน
เสียภาษีเข้าลาว
การเดินทางถามว่าเดินทางถามว่าเราไปไสเราต้องได้ได้เสียเงินได้จ่ายเงินเด้
แม่นครับ
มันคือมีรายจ่ายเบิด มาบ้านนี้เบิดหลาย
เบิดหลาย
แถมมีลูกมาแฮ่งแฮ่งเบิดหลาย
แม่นมันได้ค่านมค่าหยัง
แม่นขนมค่าเพิ่นค่าอยู่ค่ากินลูกก็คือน้องผางก็ซื้อซื้อมาอยู่พุ่นเบิดเมื่อวานนี้คือกันน้องผางก็ซื้อซื้อมาให้ลูกเนาะ
อืม
ถามบ่ซื้อนี่ลูกก็คือแบบบ่ได้กินหั้นนะ
อืม
ก็คือซื้อถามว่ากินอยู่นี่ก็ได้บ่ก็ได้
แม่น
แต่มันก็มีบางสิ่งบางอย่างหั้นนะสมมุติว่าทำเฮ็ดกับข้าวเนาะมันมีแต่ข้าวกับผักมันก็กินลูกกินมันก็มันก็บ่มีวิตามินอิหยังเดะเราก็ต้องซื้อไข่ซื้อเนื้อมาซี้นะ
อืม แม่น ผักเราก็ซื้อมันตลาดเน้น
ซื้อแหน่แล้วก็เอาอยู่บ้านแหน่
เน้นเน้นผัก
ผักอันนี้คือเอาอยู่บ้านเด้
เน้นเน้นผักเนาะ
สองสองอย่างแล้วคือซื้อ
เน้นผักนะครับพี่น้องเนาะ
แม่น เพราะว่าโดนๆเทื่อจึงกินมันก็กินแล้วคนมันก็แซ่บ
เล็กน้อย แซ่บอืมกินกับข้าว
อันใดลูก
นี่ กินกับข้าวก็ได้ครับพี่น้องนี่แหละบรรยากาศมันในที่อยู่จั่งใดก็ได้แต่ผมอยู่ง่ายกินง่าย
อ้ายมาเราก็บ่ได้ยากหั้นนะแบบพ่อเฒ่าแม่เฒ่ากินจั่งใดก็กินจั่งนั้น
ผมเฮ็ด กินข้าวจี่ก็ได้ครับพี่น้อง
อืม
กินข้าวจี่กินอิหยังเพิ่นกินได้เราก็กินได้ล่ะ
แกมาโจ้ได้ใส่ละเอาอย่าให้น้องกินนะ
เดี๋ยวยังเดี๋ยวยังมันเบิ่งซะ
อืมยังกินได้มาก็กำลังสิฟดแล้วครับพี่น้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ครอบครัวไทยลาวให้เด้อครับ
อยู่แบบ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ
ได้สองว่ะ
หมอสิ
น้ำซุปกำลังฟด
อ่อนเราเลยเอาคำนั่งเอาหลานนะครับ
ไอละไอ
เอาลงได้ป่ะนี่
ยังยังยัง
ยัง
มันห่อนกันมาแม่มานั่งเห็นส้มเซ่ยจนเนี่ย
กำลังฟด
ให้เราใส่เสียก่อนเราหนาว
เอา
ไปใส่กันยาว
เบมีอยู่เสือเบเบไปนุ่ง
อ่ะ
มานางไปเอาไปเอาไม่ถูกเลยนะ
อ่ะแม่
อยู่บนนั้นซามันมีคู่นึงไอชื่อคน
เราหนาว มานั่งมานั่งมานั่งให้แม่เรากินตักกินแล้วแล้วอีแม่เรามัก
เอาดิมาโหลดดิมาไป
เอาอันเดียวก็ได้ไหมเอ่ย
อ่ะพ่อจิ้มจุ่มเลยนะ
อยู่หันไหนไอ้ป้าว่าอยู่หันไหนล่ะ
เอากันหนาวครับพี่น้องก็จอย <laughs> มันจะแซ่บมันห่อนลงไป
หม้อแดงตัวนึงนะบักง่ายเอาลงบะ
อืม
<coughs> เออนะ
หมอ
หมอนี้บ่ห่อนมันบ่
หมอตัวนึงบ่อ้าย
อันนี้ฮ้อนอยู่แต่ว่ามันนานฮ้อนแต่ว่าคำมันฮ้อนมันฮ้อนอยู่เลยเด้อันนี้นะ
มันเป็นหมอนี่
คำมันฮ้อนแล้วมันฮ้อนไวเด้เห็นบ่
มันก็บ่เป็นหยังค่อย
แต่หม้อที่อ้ายน้องเอาลงมาแหละมันฮ้อนไวได้
จะสาวเนาะ อืม
เสียบมันก็ฮ้อนไว
เอาก็ เอาเส้นลงแล้วเนาะ แล้วก็ฮอทดอก ก็ผัก อ่ะ เตรียมสิกินนะครับพี่น้อง สมัยมันก็คักแล้วเนาะอยู่บ้านเนาะ
อืม
คักแล้วเราก็กิน พร้อมหน้าพร้อมตานะครับครอบครัวเรา
นั่นแหละ ตัดสดอยู่ที่มี
อะไร
บอ อันผักกาดซองเขียวตัว
อืม
ไอ้แกกใส่นี่ผักบุ้งเด้
อืม
บ่มี อืม
เรียกว่ากาด
แบบนี้ก็สุดยอดแล้วเนาะอยู่บ้านเนาะ โดนๆก็ได้กินเที่ยนึง
มันบ่มีถ่านนะ
อันนี้ละก็คักแล้วนะแม่พี่มานั่งพี่มานั่งน้ำกันไป ฮะ นี่น้องเฮ็ดสู่กิน
บ่มีหัวไปถามแล้ว เอาขายไว้ละ
เนี่ยตักให้เราก็ได้ฮะ ให้เรากินแซ่บๆอุ่นๆอุ่นท้องเนี่ยเรา ก็สิไข่อะล่ะแล้วยังไง
อันนี้นะหมูมาหลายหลายเหี้ยมื้อนั้นแม่เนาะ
แล้วนายพวกเดี๋ยวออกมาใช้
มีติไปเอาไหมสะ
มันอยู่แล้วกับคนนี้
มี หมูแล้วว่ามันเหี้ยวัดเลย
เน้นผักมันก็ดีกันเน้นผัก
มันนานผลมันลายนั่นล่ะ
มันหลายเดี๋ยวใจเย็น
แต่คำมันฝดแล้วมันฝดแห้งได้หมอนี่
ใจเย็นใจเย็น นะครับพี่น้องกันนี้
อ้าว
เดี๋ยว
ลูกก่อน
เอี้ยก็จะตักให้นะครับให้น้องๆมาเด้อเข้าไป
อ้าวนี่ก็ลูกลงแล้วลูกว่าที่กิน
แล้วเอาเข้าปากร้านเลย
ล้างล้าง เรียก เอาพอแล้วก็ตักเองเลยเอา
เจ้ากันย้ำมาเลยว่า
เออ
ย้ำมาทางนี้
ยำติด
เอามา
ตักมาให้เบะได้นี่ถ้วยน้อยนี่ก็ได้
ยับพาเข้ามาทางนี้
เอาสิ
ล่ะเอ้ย
สิตักไปกินพุ่นบ่
กินได้นี่กินข้าวอีหล่านี่
สิตักไปกินพุ่นบ่
นี่ก็ได้
คือ เอาคือเอาว่าข้าเขามาผ้าไปผ้ามัน
เดี๋ยวจะกินข้าวเลย
กระตัก เอากระตักไปกินไหม ตักให้น้อง
นั่ง
ทอดโตถ้วยนะคะ
ตัวทาน ตักให้น้องไปกิน
ถ้วยดิถ้วยเล็กมาทอด
เอ้ยพอแล้ว
เออสดมันห่อน
โตเอ้ยมันบ่ได้พักหาพ่อมึงมัน มันเอาถ้วยเล็กมันบ่ได้
มันห่อนแล้ว
อืมมันบ่คือถ้วยดินพอแล้วลูกพอแล้ว
เออ เอากิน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 
ได้เอาใส่พวกล่างหน่อยหน่อย
ตังมาไหมลัง
เดี๋ยว
มานั่งผีมานั่งผีเวียกมามามา
ไอ้น้อย เนี่ยมันอายเขามา
ไอ้ดอกเพียของเขาของเขาอยู่เพีย
น้องรักใส่รักเด้รักเอ้ย
น่าจะได้เที่ยว
มันน้อยน้อยตัวนะ
พี่ของเขาอยู่ผีเด้อมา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 
ไอ้แบบหลังรักมานี่เลยรอถ้วย
มากินเร็ว
ไอ้พ่อหลังเลยพ่อหลังใส่
ให้มาไอ้ตัวน้อย
มา
โอ้ยมันเป็นอะไร
หลังเอาได้หลัง
พ่อจะมาเอาอีกด้วย
เอามาให้นายพังไอ้ ตักให้มันนะ
เอาพักกูไปเลยเอายัง
เอาโจ้ของเขาโจ้อ่ะ มึงเขา มึงเขา
อ้าวข้าวเขามีเลยเว้ย
เขากับมีเด้อ
เจ้าของหัวเลยล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกินเอาลังตักของลังนายพัง
ตักเลยเด้ดูจานมันกินเลย
เอากินข้าวความค่อย ค่อยอิ่ม
เอาน้ำจิ้มมาเบะเอาให้บักหลังสเบะนี่เอาจานมาเบะ
มามามา
ทันทันเมื่อกินใส่เขาเบิดเดียวหิวเนี่ยเนี่ย ก็พอสุโมง
มากินแค่นั่งวันนี้มาหยิบกินรถชาวกับโยน
มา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 
เข้าลูก
น้ำมันยากไอ้บัวมึงยับเข้ามา
มาตักตักตัก ตัก
เอานี่ยับมา
ตั้งให้ให้ข้าวอีล่ะ
โอ้อ้าว
ไข่ไข่ยังบ่ตกอยู่บ่
ตักเสร็จเลย
มาไป ไปกินข้าวกันได้เข้ามาพี่
เราเอ้ยนี่ข้าว
เอา
เข้ามาได้ป่ะเนี่ย
เอาเด้อพี่น้องมาเนี่ยกิน
ฮะ
กินดาดครับเอามาเป็น
สวยนี่
ตั้งโลละ
กินจุ่มนะครับ
ตัวนี้กับตัวนี้
ก็จะกินดาด
มาเอาอีกลูกถ้วยฮะ
เอานี่นะ
มาเด้อมาเนี่ย
เอาถ้วยมาอีกล่ะ อ่ะพวงมึงยับเข้ามาล่ะมานี่
มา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 
เอาถ้วยก่อน
มาเด้อครับพี่น้องมาเนี่ยเข้า
หยิบยากตัวใหม่นี่ มาบ่
ไม่กิน
มาไอ้มากิน
เอ้ยเอ้
มา
นั่นนั่นถ้วยไอ้อยู่หันนั่นถ้วย
ย
มา
ไอ้
โอ้ ครับ
ถ้วยไอ้อยู่หัน
เอาถ้วยนะมาตักไข่ครัวมึงน่ะละนะนะล่ะ
หมอหลบตักไปอยู่ เอาผักมาใส่ให้แซ่บเดี๋ยว
เอากินตัวบดเก่าบดก่อน
หมอ ใส่มักมามัก
ไอ้หมัก
เอาใส่รถ
เปียก่อน
ไอ้หมักไอ้หมักผู้เปื่อย
แม่ใส่มักเปียก่อน
มันก็ไม่พอเปื่อยแล้วก็ไม่แซ่บ เปื่อยแล้วก็ไม่แซ่บ
เปียอะไร
จะทำทำนี่ ไม่ได้ข้าวได้นึ่งเขาได้ด้วย อยากกินก็อยากอ่ะ
ย่อมไปละ
อยากกินไม่ได้นะ
กินน้ำลมเนาะ
อืม ใส่เกลือปะ
จะไม่จะเอาผักมาตัวตัว
มัก
ผัก
อืม
เอาได้พ่อผักน้อยแห้งเลยปะ
กินเข้มแล้วก็บดีได้ผัว
อืม
เป็นโรคไตได้
อืม
เอาเอาเอาละมา มา มามามา มาอืม ตัวกินผักหลายตัว ผักเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บนี่เนาะ อ่ะ บรรยากาศมันได้ครับ ลมวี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 เลย
เมื่อเงินลุงนินเค็มแห้งแล้วแต่พอ
เนาะ
มันเข้มแล้วพอดีเลย
บ่ได้ครับ
เลย โอกาสดิ
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาเป็นยังบ่ความเป็นใจแมน
เป็นหม้อที่สองนะครับ หม้อแรกนี่ บ้าวโจ้กินหลายของหมู <laughs> พักพักมาเน้นเน้นแต่ตอนกับลูกชิ้นเหมือนกันนั่นนะ
ป้าป้า
บ้าวโจ้
นี่
เออน้องเพิ่น
ดึงเฮ็ดหยัง
แซ่บเลยน้อง
แม่อะไรลูก
แซ่บแซ่บกินกับข้าวครับที่บ้านนี่กินเล่นนะครับกินนี่ก็แซ่บเนี่ยกินหลายคนมันแซ่บเนี่ย
มาลูกมามาล้างมือมา
ครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตานะครับเห็นจังซี่ก็มีความสุข เบิดหมอเลยครับพี่น้องเนี่ย นะผู้กินเนี่ยว่า ทำไรหลังโอ้ย <laughs> คนหนึ่งหน่วยทำไรหน่วยรบพิเศษนะครับบรรณฮีนี่ <laughs> เกี่ยงเลยบ่เหลียงหอดหยัง
มาปีแรกที่สามเก้าเนี่ย
จั่ว
มายามใดก็ทำเก้าบ่อยู่เลยบ่ะ
แต่มันกินหลายนะมันบ่นั่นเนาะ คนกินหลาย
เอา น่ะ เห็ดลูก
แซ่บนะครับพี่น้องกินอยู่บ้านผมก็บ่แซ่บปานนี้ยักเที่ยดอกมันก็บ่ได้มีหยังเด้มันแซ่บแหม มีผักมีไส้กรอกมีเนื้อเนื้อก็บ่ได้หลายหยัง น้ำซุปก็ใส่แต่ข้างนอกมัน อันนี้ก็อันเก่าอันน้ำจิ้มก็อันเก่าแต่มันรู้สึกว่ามันแซ่บผมกินฮอดกับข้าว
กินผักกับข้าวก็
แซ่บมันมันคนหลายครับมันกินมันคนหลายมันได้แย่งกินแม่นแม่น
กินผักกับข้าวก็จะกินลูกเว้ย
กินฮอดกับข้าว
ทำผักนะผักทั้งเม็ดนะมีแต่ผักแล้วมันไม่มีแนวอื่น
แม่นแม่นแม่น แม่นแซ่บแซ่บแซ่บครับพี่น้อง ก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศ
แซ่บกับยอดหลายคนนะละ
กินกินหลายคนแซ่บ น้องก็หลายน้องนุ่งมาหลายกิน
แซ่บเอ้มันกินอะไรไล่ไปช่องเตะดีกว่าของเรือที่ให้ปะ
แซ่บ
ไม่อยู่ไม่ได้นอนเลยแหละ
พี่น้องไม่กิน ไม่กินว่าที่นอนครับวันนี้
อืมมากินแต่ว่านอนบัด
นอนบางนึงนอนกินเลยวันนี้แซ่บคัก
นักเลย
<laughs> แซ่บคักเออไงโจ้ด้วยนะบ่าวโจ้ด้วย อืมอีหล่า
เจ็บ
เฮ้ยอีหล่า
หลายอ่ะ
อีหล่าน้อยแซ่บบ่อีหล่าน้อยมึงด้วย
มากินข้าวนะโตยังมือล่างแล้วไม่นั่งกินข้าวอยู่
เอ้ ย อีหล่าแซ่บบ่
น่าแซ่บบ่ลูก
ฉันว่าเอ้ย อีหล่ากินน้ำมูหันได้ได้เด้อลูก
ล่าแซ่บแห้งบ่ลูกไหว
บ่าวโจ้กับบ่าวจี้ก็กินแซ่บหลาย
กินแซ่บแล้วป่ะ
แซ่บแซ่บครับพี่น้อง้
แล วกินแซ่บแล้วลูกหลายคนแซ่บลูกเอ้ย
ไหวแล้วอ่ะ
ไม่แล้ว
พอแล้วลูกพอแล้วลูก
เออแบบเออไหวนี่
พอแล้วพอเด้ลูกข่อยอุ้ย
ดิ
เฮ้ย
สมัครแทงมาดิ
ให้ยายพางถึงเลขก่อนเขาค่อยกินมันเนี่ย ถ้ารุ่นมือแรง
เนี่ย พอแล้วลูกบ่กินบ่กินบ่กินพี่พี่นี่นี่นี่อีเบเพิ่นไปเฮ็ดกินให้อีหล่าคูนอยู่ลูก
<laughs>
บ่กินบ่กิน
น้องซันวากำลังกินข้าวนะจ๊ะ ยังลวก นี่ล่ะ ขอเน่ ขอเน่ ท่านว่าขอเน่ แซ่บบ่พาง
แซ่บ ชิ้นจุ่มทำไม จุ่มนะแซ่บ
แม่น ท่านว่าแซ่บบ่
โอ้มามามาแม่นะแม่มีแต่เบิ่งจับแม่นะมามา
ท่านว่า อืม มัมมัมเด้ มัมเด้เห็นหยัง
รอดิ เป้าตุนหมูสับ
ท่านว่า
หยอกหยอกเถ่าเด้
อยากเท่าเด้
น้องสนากินข้าวอยู่ น้องสนากินข้าวตุนหมูสับอยู่
อืม
อันนั้นลูกเบิ่งกล้องนะแม่พี่ลูกเบิ่งกล้องนะแม่พี่ลูกอันมาอันมาเอ้ยเบิ่งกล้องนะแม่พี่ลูก หลังจากแม่กินข้าวสวยแล้วแล้วก็ป้อนข้าวลูก จะป้อนข้าวลูกเลยสิพาน้องสันวาไปย่างหล่อลิ้น
อืม
เบิ่งกล้องกันลูก สำหรับคลิปนี้น้องผางก็ขอจบเพียงสำนี้ก่อนพอกันนี้พี่นะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะลูกบ๊ายบายค่ะบอโจ้บ๊ายบายเนี่ยบอโจ้บ๊ายบายบ๊ายบายพอกันนี้พี่นะนะคะบ๊ายบายโอ้โอ้โอ้ อร่อย มามา โอ้ แม่นะแม่นะมีแต่ว่าแม่นะ